สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาบำรุงพืชผักสวนครัวของเรานะคะ พืชผักที่ปลูกเอาไว้เนี่ยค่ะยังไม่ติดดอกติดผลไม่ว่าจะเป็นพริก ของใครนะคะ ไม่ติดดอกไม่ติดผลสักทีเนี่ยค่ะมีดอกแล้วก็ร่วง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักชนิดอื่นก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกฟักแฟงนะคะที่ปลูกเอาไว้ ที่บ้านนะคะก็จะบำรุงพืชผักสวนครัวแบบง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะยายปังก็เตรียมไว้ 5 ลิตรค่ะ ส่วนน้ำซาวข้าวนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ อย่าทิ้งนะคะ เอามาลดกับพืชผักของเรา เก็บวันละเล็กวันละน้อยนะคืนก็ได้หรือไม่ค้างคืนก็ได้ค่ะ ใช้ลดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย ยายปังก็จะใช้ผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมต ที่เราหาได้ง่ายๆจากในครัวทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำซาวข้าวผงชูรสยายปังก็จะเอาใส่ลงไป 1 ช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้เลยนะคะ เร่งการติดดอกติดผล ทำให้พืชผักของเราลำต้นแข็งแรง ยายปัง เราก็คนให้ผงชูรสละลายนะคะยายปังก็จะใช้2อย่างแค่นี้เองค่ะง่ายมากเลย ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้หมดเลยค่ะ พืชผักของเรานะคะ ปลูกเอาไว้นะคะ ไม่ติดดอกติดผลสักทีนะคะ เราก็ใช้รดเลยนะคะยายปังก็จะใช้รด ฟักแฟง นะคะ เราจะใช้รดนะคะ อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ ที่ปลูกเอาไว้นะคะ ก็จะมีน้ำเต้าด้วยค่ะ ส่วนกระถางนี้ก็จะเป็นน้ำเต้าเนาะยายปังก็ ปลูกเอาไว้ทำค้างให้เขาเลื้อยขึ้นไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟักแฟงน้ำเต้า มะระขี้นก เราชอบกินผักอะไรเราก็เอามาปลูกอะค่ะ ติดลูกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟักแฟงเนาะ อยู่บนต้นมะม่วงก็มีค่ะเขาเลื้อยแบบธรรมชาติเนาะ ยายปังก็ไม่ได้ทำค้างให้เขาเยอะอะค่ะ ก็ได้กินหลายลูกอยู่นะคะ กำลังออกดอกอีกก็มีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักกินใบนะคะ ก็รดได้เหมือนกันค่ะ ต้นหอม แบบนี้นะคะ ผักชีนะคะ ก็รดได้เหมือนกันค่ะ บำรุงง่ายๆนะคะ พืชผักสวนครัวเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนด้วยเราก็ต้องบำรุงบ่อยๆนะคะ มาดูพริกต้นนี้นะคะ แต่ก่อนงามแต่ใบค่ะ เดี๋ยวนี้ติดดอกติดผลแล้วนะคะ ดอกไม่ร่วงค่ะ ยายปังก็จะใช้รดเนาะอาทิตย์ละ1ครั้ง ที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะกำลังติดดอกติดผลเลยค่ะ มาดูน้ำเต้านะคะ เห็นไหมคะ น้ำเต้าก็ผลดกเหมือนกัน ยายปานจะให้ดูนะคะ ใบเขาหนาเกินไปอะค่ะ ใบเขาเยอะเนาะ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนด้วยนี่เห็นไหมคะ2ลูก อันนี้ก็เก็บกินได้แล้ว ลองบำรุงดูนะคะ พืชผักของเราเนี่ยค่ะ บำรุงง่ายๆ มีน้ำซาวข้าวผงชูรสแค่นั้นเองนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่